มหาวิทยาลัยนาลันทา นาลันดา University ถือเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ราวพุทธศักราช หนึ่งพันแปดสิบสาม และเป็นศูนย์กลางการศึกษาที่สำคัญในสมัยโบราณ ตั้งอยู่ในรัฐพิหาร ประเทศอินเดีย มหาวิทยาลัยนาลันทา เจริญรุ่งเรืองระหว่างศตวรรษที่ ห้า ถึงศตวรรษที่ สิบสอง และมีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่ความรู้ทางพุทธศาสนา ปรัชญา ตรรกะ วรรณคดี และวิทยาศาสตร์ การกำเนิดของมหาวิทยาลัยนาลันทา มหาวิทยาลัยนาลันทา ก่อตั้งขึ้นในสมัยราชวงศ์คุปตะ กัปตาเอ็มไพร์ โดยพระเจ้ากุมารคุปตะที่หนึ่ง คูมารากูปาไอ ในช่วงศตวรรษที่ ห้า มหาวิทยาลัยนี้ได้รับการสนับสนุนจากกษัตริย์และผู้ปกครองหลายพระองค์ รวมถึงกษัตริย์จากต่างประเทศ เช่น กษัตริย์จากสุมาตราชวา ปัจจุบันคืออินโดนีเซีย และศรีลังกา ที่ส่งนักศึกษาและนักวิชาการมาศึกษาที่นาลันทา การอุปถัมภ์จากกษัตริย์ต่างประเทศ หนึ่งในผู้สนับสนุนที่สำคัญของมหาวิทยาลัยนาลันทา คือกษัตริย์บาลาปูตอประเทศ บาลาภูทราเดบา แห่งราชวงศ์ไซเลน ไซเลนรา จากชวา ปัจจุบันคือประเทศอินโดนีเซีย พระองค์ได้สร้างวิหารและอุปถัมภ์นักศึกษาจากชวาที่มาศึกษาที่นาลันทา การสนับสนุนจากกษัตริย์ต่างประเทศนี้ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญและอิทธิพลของมหาวิทยาลัยนาลันทาที่มีต่อภูมิภาคเอเชีย การล่มสลายของมหาวิทยาลัยนาลันทา มหาวิทยาลัยนาลันทาเริ่มเสื่อมโทรมลงในช่วงศตวรรษที่ สิบสอง เนื่องจากหลายปัจจัย หนึ่ง การรุกรานของชาวเติร์กในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม มหาวิทยาลัยนาลันทาถูกทำลายโดยกองทัพของโมฮัมหมัด บินบักติยาคานจี บักติยาคิวยี นักรบชาวเติร์กของจักรวรรดิกูริต โดยสุลต่านมูฮัมหมัดแห่งกูรี ซึ่งปกครองพื้นที่บางส่วนของอัฟกานิสถาน ปากีสถาน และทางเหนือของอินเดียในปัจจุบัน การรุกรานครั้งนี้ทำให้ห้องสมุดขนาดใหญ่ถูกเผาทำลาย และนักวิชาการจำนวนมากถูกสังหารหรือหนีออกจากพื้นที่ สอง การเสื่อมถอยของพุทธศาสนา ในช่วงเวลานั้น พุทธศาสนาในอินเดียเริ่มเสื่อมถอยลง เนื่องจากอิทธิพลของศาสนาฮินดูและอิสลามที่เพิ่มขึ้น ทำให้การสนับสนุนทางการเงิน และการเมืองต่อมหาวิทยาลัยนาลันทาลดลง สาม การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและเศรษฐกิจ การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและเศรษฐกิจในภูมิภาค ทำให้การสนับสนุนจากกษัตริย์และผู้ปกครองลดลง มหาวิทยาลัยจึงขาดแคลนทรัพยากรในการดำเนินการต่อไป มรดกของมหาวิทยาลัยนาลันทา แม้ว่ามหาวิทยาลัยนาลันทาจะล่มสลายไป แต่มรดกทางปัญญาและวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยยังคงมีอิทธิพลต่อโลกในปัจจุบัน ความรู้ที่ถ่ายทอดจากนาลันทาได้แพร่กระจายไปยังภูมิภาคต่างๆ เช่นเอเชียกลาง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และจีน ในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบสี่ รัฐบาลอินเดียได้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยนาลันทาใหม่ขึ้น ในบริเวณใกล้เคียงกับที่ตั้งเดิม เพื่อฟื้นฟูจิตวิญญาณของการเรียนรู้และวิชาการที่เคยรุ่งเรืองในอดีต สรุป มหาวิทยาลัยนาลันทาเป็นศูนย์กลางการศึกษาที่สำคัญในสมัยโบราณ และได้รับการสนับสนุนจากกษัตริย์ทั้งในอินเดียและต่างประเทศ เช่น อินโดนีเซีย การล่มสลายของมหาวิทยาลัยเกิดจากการรุกรานของชาวเติร์ก การเสื่อมถอยของพุทธศาสนา และการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตาม มรดกทางปัญญาของนาลันทา ยังคงมีอิทธิพลต่อโลกจนถึงปัจจุบัน